เยอะมากขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ เจอไหมเนี่ยร้านไทยเนี่ยที่รัก นี่เป็นผักรถเข็นนะจ๊ะที่รัก บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวหาก่อนอ๋อนี่ไงร้านนี้ เจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีหนูทำ research มาค่ะมาจากช่อง YouTube ลูกคุณหนู UK อะค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยจะทานอะไรดีคะ
วันนี้มันมีอะไรบ้างเมนูที่ขึ้นชื่อของที่นี่อะค่ะ
อ้าว วันนี้มีเคอรี่ด้วยนะคะ มี green curry แล้วก็แกงเหลืองค่ะ
What you gonna have?
I've just ordered a green.
อ๋อ
แล้วก็พะแนงค่ะพะแนงหมูนะคะ
ถ้างั้น
แล้วมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
หนูเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาค่ะ
โอเคค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟ มี หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะ
เออ เอา fish cake ด้วยค่ะแล้วก็
เค้กกี่อันคะ
สองอันค่ะแล้วก็ Thai crispy pork อะค่ะ
มีไก่ chicken satay ด้วยค่ะไก่สเต็กด้วย
เอาไหมที่เราเอาด้วยค่ะ
ก็หมูทอด
chicken satay ด้วยสองอันแล้วก็เอา หมูด้วยค่ะ
แล้ว หมูทอดสอง
ค่ะ chicken satay สอง
อ๋อ chicken satay สองแล้วก็ทอดมันสอง
หมู แล้วก็หมูทอดสองค่ะ
เป็นสามอย่าง
ค่ะเดี๋ยว I pay แบบ let me pay
แล้วก็เตี๋ยวต้มยำ
baby hold for me ท่านผู้ชมค่ะร้านนี้นะคะเขาบอกว่าพี่แอนเป็นคนเหนือใช่ไหมเจ้าพอดีไม่หนู search มาบอกว่าพี่แอนมาจากเหนือใช่ไหม
Lovely. Cheers, mate.
คะ
She's got the cash. <laughs>
จังหวัดอะไรคะ สุโขทัยโอ้แม่บุญธรรมหนูเขาเป็นคนสุโขทัยอยู่ทุ่งเสลี่ยง
There, babe. Take that.
อ๋อค่ะ
ต้มยำเอาเส้นอะไรคะ
หนูเอาเส้น นี่เป็นเส้นต้มยำนะคะเส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็ก
ค่ะ
นี่นะ
เอาเส้นหมี่ดีกว่าเส้นหมี่ค่ะเส้นหมี่
แล้วเอารวมเนื้ออะไรคะมีลูกชิ้นมีกุ้งมีหมูไก่แค่นั้น
เอา หมู
เอามีดเอาหมูนะ
เอารวมมิตรก็ได้ค่ะรวมมิตรก็ได้รวมมิตรก็ได้นะคะ
โอเค จ้า เอาเผ็ดไหม spicy
แบบคนไทยเลยค่ะ ที่นี่เขามีนะคะนี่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  ก๋วยเตี๋ยวนะคะพอดีทำ research มาก่อนแล้วบอกว่าพี่แอนนี่มาตั้งแต่ปี 2004 ใช่ไหมคะ16 ปีแล้วที่อยู่ที่อังกฤษ นี่นะคะเจ้าของร้านเลย
เนี่ยหม้อพี่แอน หม้อนี่ส่งตรงมาจากไทยเลยนะ
ค่ะ ก็ไม่ไกลอ่ะพี่
พี่เคยไปอยู่
แถวๆนั้น ค่ะ
เคยไปซื้อของอยู่
<laughs> ดูก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นี่เตย
อันนี้ชำสั่งเส้นหมี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ อืม
ดูสิคะ
หิวมากหิวน้อยหิวพอดี
พอดีค่ะพี่ค่ะ
นะต้องเยอะนี้
ไม่ต้องให้น้องเยอะค่ะ
เดี๋ยวจะไม่อร่อย
เปิดทุกวันไหมคะ
ไม่ค่ะ แค่ศุกร์เสาร์ค่ะ
ศุกร์เสาร์
จ้ะ
ถึงกี่โมงเอ่ย
ประมาณ10 โมงค่ะ
10 โมงค่ะ แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ช่วง
ก็เริ่มดีแล้วค่ะ
สถานการณ์โควิดค่ะ
เริ่มดีแล้ว
ตอนนี้เชฟทอมเราไปนั่งกินแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่เขาก็มีนะคะ
เอาด้วยค่ะ เอาด้วย เอาพี่ทำ spring roll ให้หนูพี่ลืมแบบ fish cake
Fish cake ค่ะ
อ่ะ fish cake สองอันอ่ะ spring roll ไม่ได้เอา
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เด็ก
เอออ๋อโอเค ใช่ไหม อ๋อ อืม ค่ะลืม
นี่นะคะ เมนูเดี๋ยวมาดูหน้าร้านค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะชื่อว่า Anne's Thai Food นะคะก็จะมี หลากหลายนะคะ chicken steak ก็มีนะ แล้วก็เย็นตาโฟก็มีขายค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 6 ปอนด์นะคะ หรือว่า 240 บาทประมาณนั้นนะคะ ส่วนผัดไทยก็
ที่นี่ขายถูกมากค่ะ
ไม่แพงค่ะพี่ขา
ใส่ถั่วด้วยไหมคะ
ใส่ด้วยค่ะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ มาดูนี่
ถั่ว
The other lady's got to pay £9.
Pardon?
The lady with
How much is your fried rice?
ทุกอย่างทำตอนเช้าหมดเลยนะ
Fried
คือทำตอนเช้าหมดเลยใช่ไหมคะ
rice. All right, chicken noodles and fried rice.
Yeah, I'm doing your chow mein now.
Okay.
They want a chicken steak, yeah?
ดูนี่ นี่ แบบ
You want a chicken steak as well, yeah? No, okay, no.
นี่หม้อเขาขนมาจากเมืองไทยเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> ฉันสั่งเป็น รวมมิตรนะจ๊ะ
อันนี้พิเศษสำหรับคนสวย
ขอบคุณมากค่ะ
มันจะมาให้ทอดตอนเช้านะ
ตอนเช้าเลยใช่ไหมคะ พี่ทำคนเดียวไหมคะทำคนเดียวหมดทุกอย่างเลยหรือว่ามีลูกมือ
นี่ 3 คน
โอ้
ทำมาช่วย
ช่วยกันเป็นธุรกิจครอบครัวไหมคะ
ค่ะ
ส่วนมากเจ๊เขาจัดการเองเขาฝีมือ
อืม
อั
<laughs>
นนี้พี่สาวมาช่วยค่ะ
อืมค่ะ
Right. So I've got you a chow mein, fried rice, and one spring roll.
ไม่ได้แกก็แย่เหมือนกัน
And two drinks.
<laughs>
อ่า
อันนี้ของหนูใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปให้เชฟทอมชิมนะคะ เชฟทอม อ่ะ
เช้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีผัดซีอิ๊วด้วย ราคาไม่แพงค่ะ อยู่ที่ 6 ปอนด์เท่านั้นเอง ทุกเมนูก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 ปอนด์ 6 ปอนด์ประมาณเนี้ยค่ะ 200กว่าบาทไม่แพงเลยเพื่อนๆ
Got one fried rice.
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีขายนะ เห็นไหมเอ่ยนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็อยู่ที่ 6 ปอนด์ค่ะอู้เยอะมากขอบคุณค่ะ
Fried rice you wanted?
พิเศษ
ขอบคุณค่ะ ดูนี่นี่
ได้ นี่เรียงพลาสติกหรือยัง
Yeah, 15 altogether. Thank you very much.
น้องเขาได้หรือยัง
ยังเลยค่ะ ขอ ด้วยค่ะ sorry พี่แอนค่ะ
Excuse me, please.
มีอะไรจะฝากถึงคนไทยที่อยู่ที่ไทยบ้างไหมคะช่วงนี้
เชิญเชิญ
เชื่อว่าจะต้องมีคนที่รู้จักพี่แอนค่ะ ที่ติดตามช่องหนูที่อยู่เมืองไทย
อ๋อเยอะค่ะ อ๋อที่เมืองไทยฝาก น้องช่วยช่วยฝากแล้วกันค่ะ
ค่ะ ก็นะคะฝากความคิดถึงเลยกันเนาะ
ค่ะ
นะคะ ก็นี่เลยเพื่อนๆค่ะ ใครแวะมาที่ Portsmouth นะคะ พี่เขาจะขายทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์อาทิตย์ได้ไหมคะ
ไม่ไม่
ไม่อาทิตย์ศุกร์แล้วก็เสาร์เท่านั้นค่ะ ถ้า
อยากกินก๋วยเตี๋ยวของแท้เมืองไทยต้องมา
ต้องมาที่นี่รสชาติแท้เลยนะคะ
ที่นี่ที่เดียวค่ะเจแอน
คนสุโขทัยค่ะนะคะ นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะโอ้ดูนี่
No?
เดี๋ยวเราจะมาชิมต้มยำกันนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆขาดูนี่ เยอะมาก คือเขาจะมีแบบว่า ถั่วโรยให้ด้วยว้ายใช่ for you babe baby here chicken sauce เราสั่ง
Something good.
ท่านผู้ชมค่ะ คือแบบว่าก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยเขาบอกว่ารสชาติแบบเมืองไทยเลยนะ ใครที่แบบว่าอยากกินอ่ะ อืม อืม You want to try noodle baby?
Okay, thank you.
อือหือเขาใส่นี่ด้วย แคบหมูเพื่อนๆอะอืม อืม
Just gonna go and take him
Yeah.
River Island.
Are you gonna go to River Island? Okay. ท่านผู้ชมค่ะ อืม คนร้านเนี้ยเขาก็เรื่อยๆนะ ก็ถือว่าเยอะอะเพื่อนๆ เพราะว่า ร้านอาหารไทยอะนะคะที่เป็นรสชาติไทยแท้เนี่ย อย่างที่ทราบกันว่าบางทีเราหายากอะรสที่เนี่ยคือรสชาติแบบว่า คือก๋วยเตี๋ยวอะเพื่อนๆใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวอะ ลูกค้าก็มีเรื่อยๆนะคะมีตลอดเลย มีเกี๊ยวด้วยนะ <laughs> อร่อยมากค่ะ สุดยอดค่ะ 4 ชั่วโมง ว้าว โอ้โห ตื่นแต่กี่โมงคะเนี่ย แสดงว่าพี่ต้องตื่นแต่เช้าเลยใช่ไหมคะเคี่ยวตั้ง4 ชั่วโมง คือ อร่อยมากเพื่อนๆ ฟินค่ะฟินได้กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เพราะว่านานๆกินทีนะก๋วยเตี๋ยวน่ะ ปกติร้านที่เป็นเทคเอาท์เวย์นะคะก็จะเป็นแบบผัดไทยซะส่วนใหญ่ แต่ร้านเนี้ยก็คือ เขาชื่อร้านThai Noodle Bar เลยนะ เดี๋ยวนี้เรามาชิมนี้กันค่ะ ก็มีทอดมันนะคะ fish cake เพื่อนๆค่ะทอดมันก็ต้องนี่ น้ำจิ้มทอดมันก็อร่อย แซ่บมากเพื่อนๆค่ะ ดูเด็ วันนี้ก็เป็นไก่สะเต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไก่สะเต๊ะกัน มา แน่นๆเลย หมูทอดนะเพื่อนๆ นี่ พี่เขาเจียวกระเทียมแต่เช้าเลยนะคะ อ๋อแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน้ำต้มยำเนี่ยคือน้ำซุปเนี่ยอร่อยมาก เขาบอกว่าใช้เวลาในการเคี่ยว4ชั่วโมงเลยนะ แล้วทำใหม่สดทุกๆเช้าเลยค่ะ หมูทอดก็กรอบค่ะ คือมีความกรอบอร่อยมาก อุ้ยอร่อย อร่อยมากเธอจ๋า อืม อร่อยมากค่ะ กินหมดเกลี้ยงเลยเธอ นี่นะคะ ซอสผัดไทยนี่ทำเองไหมคะ
ทำเองค่ะ
ทำเองหมดเลยนะคะ
ทุกอย่าง homemade หมดค่ะ
โอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอด
พวกเนี้ยพวกซอสพวกอะไรทำเองหมดค่ะ
เพราะว่าปกติเนาะร้านอาหารไทยที่เป็น street food เขาจะไม่ค่อยมีใครทำต้มก๋วยเตี๋ยวเลย มีแต่ร้านพี่อะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผัดไทยซะมากกว่า
ที่นี่มีผัดไทยผัดทุกอย่างทำ
ค่ะ
มีแต่ ผัดซีอิ๊วยังซื้อเส้นสดมาเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
อยากกินของดีต้องมาที่นี่นะคะ
ค่ะ ไม่ไกลค่ะ ไว้วันหลังเดี๋ยวให้แฟนพามาอีก
อยากกินของดีมากินที่นี่นะคะแม่ค้าก็อร่อยค่ะ
ค่ะ แม่ค้าก็อร่อยนะคะ
ไม่ใช่แต่อาหารแซ่บนะคะแม่ค้าก็แซ่บ
แม่ค้าก็แซ่บนะคะ แม่ค้าก็แซ่บค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูดิร้านเขาก็คนเยอะอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวเรารอเชฟทอมมารับนะจ๊ะที่รัก เอ๊ะแฟนฉันไปไหนแล้ว สงสัยไป ช้อปปิ้งอยู่แน่เลย อะไรนะคะ ใหญ่มากค่ะพี่แบบว่าสุดยอดค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แม่ค้าใจดีมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ แวะมาได้นะคะ คนไทยแวะมาเยอะไหมคะ คนไทยเยอะไหมคะที่เมืองนี้ แล้วอย่างเขาชอบมาช้อปปิ้งกันที่ตรงนี้ด้วยอะพี่ มันใช้เวลาค่ะ <laughs> นี่นะคะ ค่ะแซ่บมากๆค่ะ ไหนรอเชฟทอมเราก่อน เอ๊ะทำไมโทรไม่ติด เจอแล้วค่ะ เจอแล้วเชฟทอม เอ๊ะว่ารออะไรอยู่ Baby I was looking for you. <laughs>